ทบทวนก่อนสอบนะคะในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ ก็ถ้าพูดถึงอะตอม 1 อะตอมที่เราเรียนในเทอมที่แล้วเนี่ย มวลของอะตอม 1 อะตอมเนี่ยมันจะน้อยมากๆ มันจะแบบคูณ 10 ยกกำลังตืดๆๆๆก็คือมันน้อยอะ เวลาคิดเป็นศูนย์มันจะได้เป็น 0.000000 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเอาเลข 0.00 พวกนี้มาคำนวณเนี่ยมันก็จะยาก ดังนั้นเนี่ยเพื่อทำให้สะดวกในการคำนวณนะคะ เราก็จะเอามวลของอะตอม 1 อะตอมนะคะ ไปเปรียบเทียบกับมวลอะตอมที่เบาที่สุด อย่างเช่นครูบอกว่าหมาตัวหนึ่งหมาตัวนี้หนัก 10 กรัมใช่ปะ แต่ว่าครูอยากรู้ว่าหมา 10 กรัมตัวเนี้ยหนักเป็นกี่เท่าของหมาตัวหนึ่งที่น้ำหนัก 2 กรัม อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาตัวน้อยอะเป็นตัวหารถูกไหมคะ หารมาก็จะได้เป็น 5 เท่า เหมือนกันค่ะอะตอมเขาก็จะคิดมวลของมันเนี่ยเป็นเท่าเหมือนกัน อย่างเช่นครูบอกว่าคาร์บอน 1 คาร์บอนนะคะ มีมวลเท่ากับ 12 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันเนี้ยต่อ 1 อะตอม แต่เลขพวกนี้เอามาคำนวณยาก ครูก็เลยต้องเปรียบเทียบคาร์บอนนะคะ กับธาตุตัวหนึ่งที่มันมีน้ำหนักน้อยที่สุดในตารางธาตุ นั่นก็คือไฮโดรเจนนั่นเอง ซึ่งมีมวลอยู่ที่ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เวลาเปรียบเทียบเสร็จเนี่ย จะได้ว่ามวลอะตอมของคาร์บอนเท่ากับ 12 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม หารด้วยมวลอะตอมของไฮโดรเจนก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม จะเห็นว่ากรัมตรงนี้ตัดกรัม แล้วก็ 1.66 ก็ตัดกับ 1.66 ไปด้วย เพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวนี้จึงมีมวลอะตอมเท่ากับ 12 12 ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ไม่มีหน่วยนะคะ เพราะว่ากรัมเนี่ยตัดกันหมดแล้ว 12 ตัวนี้ก็คือเป็นมวลอะตอมที่อยู่ในตารางธาตุของเรานั่นเอง <coughs> จากที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะรู้แล้วว่ามวลอะตอมนะคะ ที่เบาที่สุดของเราเนี่ยคือธาตุไฮโดรเจน มีมวลเท่ากับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 แต่ว่าปัจจุบันนี้นิยมใช้เป็นคาร์บอน 12 นะคะ แทนไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องคูณเลข1ส่วน12 เข้าไปด้วย เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วมวลอะตอมของคาร์บอน 12 นะคะ มันมีมวลอะตอมเท่ากับ 12 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 แต่เราอยากได้แค่ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงต้องเอาไปคูณ1ส่วน12 เพื่อให้ 12 นะคะ มันตัดกับ 12 12 ตัดกับ 12 มันก็จะเหลือค่าเท่ากับมวลของไฮโดรเจนเลยก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ในสูตรในชีตนะคะ เขาก็จะให้เป็น1ส่วน12 ของคาร์บอน 12 แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่เราใช้เปรียบเทียบแทนไฮโดรเจนนะคะในปัจจุบันเนาะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ สูตรก็คือตัวที่ครูคิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็คือข้อตรงนี้นั่นแหละเหมือนกัน ก็คือว่าเวลาเราหามวลอะตอมของธาตุ มวลอะตอมของธาตุตัวนี้นะคะ จะเป็นมวลในตารางธาตุ จะไม่มีหน่วย เพราะว่าเกิดจากการเปรียบเทียบเป็นเท่าๆนะคะ ถ้ามาดูสูตรจริงๆแล้วเนี่ย มวลอะตอมของธาตุนะคะ มันจะเท่ากับมวลของธาตุเพียง 1 อะตอมที่มัน 0.00 น้อยมากๆอะนะ หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ตรงนี้ก็คือเป็นมวลอะตอมของไฮโดรเจน หรือว่า1ส่วน12 ของคาร์บอน 12 นั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่คำนวณหามวลอะตอมนะคะ ครูเอาข้อสอบย่อยมาทำให้ดูละกัน ข้อนี้นะคะ ข้อ 1 เลย ข้อ 1 เขาถามว่า จงหา มวลของธาตุ A 1 อะตอม เมื่อธาตุ A มีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 40 เขาให้มวลอะตอมสัมพัทธ์มาใช่ไหม แล้วหนูจะเห็นว่า 40 ตัวเนี้ยไม่มีหน่วย ถ้าไม่มีหน่วยเนี่ยแสดงว่ามันเป็นมวลที่เกิดขึ้นในตารางธาตุถูกไหม เป็นมวลที่ได้จากการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาหนูคำนวณนะคะ มันก็จะเท่ากับว่า มวลอะตอมสัมพัทธ์ อุ้ย อุ้ย กูจะเอาออกอ่ะ ไม่ เอานี้ออกไป เอาใหม่ ตรงนี้นะคะก็จะได้มวลอะตอมสัมพัทธ์ เท่ากับมวลอะตอม 1 อะตอม ถูกไหมหารด้วย1ส่วน12 คาร์บอน 12มาดูว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์เขาให้มาไหมนะคะ ก็คือให้มาแล้วมีค่าเท่ากับ 40 ถูกปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราจะเป็น 40 เท่ากับ 1 อะตอม เขาให้หาเนาะ มวลของธาตุ 1 อะตอม เพราะฉะนั้นด้านบนก็จะต้องเป็นอะตอมนะคะ ด้านล่าง1ส่วน12 คาร์บอน 12 ตรงนี้คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เราก็จะแก้สมการนะคะออกมาได้ ก็คือว่าเอา 1.66 นะคะ ไปคูณกับ 40 คำตอบของมันนะคะ 6คูณ 40 ตึ๊ด เท่ากับ 66.4 นะคะ คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อขอไข่ จงหามวลอะตอมของธาตุ A เมื่อกำหนดให้มวล 1 อะตอมของ A นะคะ มีค่าเท่ากับ 20 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรหามวลอะตอมของ A ถูกไหม เมื่อกำหนดให้ 1 อะตอมของ A เท่ากับ 20 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม แสดงว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้ก้อนนี้ถูกปะ 1 อะตอมใช่ไหม เรารู้ว่าก้อนนี้คือ 20 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 หารด้วย 1.66 เหมือนเดิมนะคะ คูณ 10 ลบ 24 ตรงนี้ตัดกันได้นะคะ 20 นะคะ หาร 1.66 ตรงนี้จะได้เท่ากับ 12 นะคะ คำตอบข้อนี้มวลอะตอมของมันก็คือ 12 ไปเลย ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ปัจจุบันนี้การหามวลอะตอมของธาตุนิยมคิดเทียบกับมวล 1 อะตอมของธาตุอะไรก็คือคาร์บอน 12 นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เดี๋ยวเราต้องเรียนก่อน ขึ้นไป ตืดๆๆ ข้อที่ 4 จะเป็นการหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ ซึ่งการหามวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยมันจะเกิดจากการเอามวลของไอโซโทปคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่พบในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราจะรู้มวลอะตอมเฉลี่ยได้นะคะ เราจะต้องเอามวลคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่พบหลายๆตัวนะคะบวกกันไปเรื่อยๆ จนเท่ากับจำนวนไอโซโทปที่เราได้ก่อนแล้วเราก็ค่อยหาร 100 ในโจทย์นะคะเขาก็จะกำหนดมาว่าสมมติว่ามีไอโซโทปทั้งหมด ไอโซโทปนะคะ ทั้งหมด 3 ชนิดอย่างเงี้ยแสดงว่า 3 ชนิดนี้ A B C ทั้ง A นะคะบวก B นะคะบวก C เปอร์เซ็นต์ที่พบในธรรมชาติจะเท่ากับ 100 พอดี แบบนี้นะคะ มาดูเลยนะคะ ข้อแรกข้อ 4 นะคะบอกว่ากอไก่ประกอบด้วย 2 ไอโซโทปบอกมาแล้วนะว่ามี 2 ไอโซโทปซึ่งมีมวลอะตอมนะคะ 14 และ 15 ตามลำดับ ถ้ามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุกอไก่เท่ากับ 14.10 ร้อยละในธรรมชาติของกอไก่ของ 15 เนี่ยมีมวลเท่าไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่ชัวร์หนูวาดนี้มาก่อนเลย เราแบ่งครึ่งกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบที่มีมวลอะตอมเท่ากับ 14 อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะมีมวลอะตอมเท่ากับ 15 นะคะ เราไม่รู้ว่าเราพบเท่าไหร่ แต่เรารู้ปริมาณเฉลี่ยของมันนะคะ ก็คือขอโทษค่ะมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับ 14.10 ทีนี้เราก็มาหาเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ถ้าเกิดว่ากำหนดให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ เท่ากับ A ตรงนี้จะกลายเป็น 100 ลบกับ A ถูกปะ เข้าสูตรเมื่อกี้เลยนะคะ สูตรเมื่อกี้ก็คือมวลอะตอมเฉลี่ย มวลอะตอมเฉลี่ยนะคะจะเท่ากับมวลอะตอมตัวแรกคือ 14 ถูกปะแล้วก็ 14 แต่เราไม่รู้ว่า 14 มีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นต์ที่พบในธรรมชาติเราก็แทนเป็น A ไป แล้วเราก็อยากรู้มวลอะตอมของที่ 15 บ้าง 15 นะคะ เราไม่รู้เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติ แต่เรารู้ว่ามันคือ 100 ลบ A ตรงนี้จะต้องเป็น 100 ลบ A นะคะ มีแค่ 2 ไอโซโทปเท่านั้น เพราะฉะนั้นด้านบนก็จะครบแล้ว แล้วก็หารด้วย 100 นะคะ จะพบว่าข้างบนเนี่ยเป็น 14A บวกกับ 1,500 แล้วก็ลบกับ 15A นะคะ หารด้วย 100 มวลอะตอมเฉลี่ยตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ เขาให้มาแล้วก็คือ 14.10 นะคะ แก้สมการหาค่า a มาจะได้ว่า a นะคะ เท่ากับ 90 แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยของ 90 นะคะ เป็นของ a ซึ่ง a เป็นของมวลอะตอม 14 แต่ที่เราอยากรู้เนี่ย เราอยากรู้ของมวลอะตอม 15 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากรู้คือเราอยากรู้100ลบ a 100 นะคะ ลบ a จึงเท่ากับ 100 ลบ 90 ตอบของมันก็คือ 10 คำตอบข้อนี้คือข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ธาตุ X จำนวน 3 ไอโซโทป ซึ่งมีมวลอะตอมดังนี้นะคะ ข้อนี้ง่ายมากเพราะว่าให้มาหมดแล้ว เราก็เอา 2 ก้อนนี้คูณกัน 2 ก้อนนี้คูณกัน 2 ก้อนนี้คูณกัน เพราะตรงนี้คือมวล ตรงนี้เป็นร้อยละ พอคูณกันเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาบวกกันนะคะ ทั้งหมดเนี้ยบวกกันแล้วก็หารด้วยนะคะ 100 นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมา ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 แก๊ส A 5 อะตอมมีมวลเป็น 2 เท่าของไนโตรเจน 1 อะตอม จงหามวลอะตอมของ A 1 อะตอม ข้อนี้ดูดีๆ เขาบอกว่า A 5 อะตอมมีมวลเป็น 2 เท่าของไนโตรเจน 1 อะตอม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากรู้แค่ A 1 อะตอมนะคะ เราจะต้องหาไนโตรเจน 1 อะตอมให้ได้ก่อนถูกไหม แล้วก็คิดเหมือนเดิมเลยค่ะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ของไนโตรเจนนะคะ มวลอะตอมนะคะ ของไนโตรเจน จะเท่ากับมวลของไนโตรเจน 1 อะตอมนะคะ 1 อะตอม หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 แล้วเราพบว่ามวลอะตอมของไนโตรเจนเขาให้มาแล้วก็คือ 14 1 อะตอมด้านบน ข้างล่างก็จะเป็น 1.66 คูณ 10 ลบ 24 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 อะตอมนะคะของไนโตรเจน จะมีค่าเท่ากับ 14 คูณ 23.24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม พอได้เสร็จปุ๊บนะคะ มาอ่านโจทย์ใหม่อีกรอบนึง เขาบอกว่า A 5 อะตอมมีมวลเป็น 2 เท่าของไนโตรเจน 1 อะตอม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนได้ว่า A 5 อะตอมนะคะ 5A จะมีมวลนะคะ 5A มีมวลเป็น 2 เท่านะคะ ของไนโตรเจน 1 อะตอม ของไนโตรเจน 1 อะตอม แล้วเราก็รู้แล้วว่าไนโตรเจน 1 อะตอมนะคะ มีมวลเท่ากับ 23.24 ข้อนี้ก็เลยแทนไปเลย ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ เราอยากรู้ A เดียวนะคะ เพราะฉะนั้น 5 ตัวนี้ก็ต้องย้ายลงมาหารตรงนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมา